ว่า
ให้ถามในอ้ายเฒ่าแก่ครับ
ครับโอ้ยอย่าเท่าแล้วก็แก่ทุกคนแหละครับ
ครับแม่นบ่
แม่น
งวดที่แล้วเป็นจั่งใดได้
งวดที่แล้วก็ว่า โอ้อยู่ดีไม่แห้งอยู่
ครับ ได้เลขมาจากทางใดครับ
เลขผมก็พูดละมาทั้งอุดรหนองคายพูดละ
อุดรหนองคายมาจากไหนครับอุดรหนองคายนี่
บ้านกุดแห่
บ้านกุดแห่
แม่น
ไปนำเขาบ่
ไปอยู่
วังหนึงนะได้ไปบ่
เขาส่งมา FC เอาเงินบริจาคไป500
อ๋อบริจาค
ทางไอ้หมายเลขของหลวงพ่อ โดยตรงเลยจากวัดเลย
อ๋อถูกกับวัดกุดแห่
ครับผม
ได้หลายปานใดงวดที่แล้ว
ก็น้องไผ่ได้500เงินแล้วก็ลอตเตอรี่อีก93ใบหนึ่ง
93
ครับ
โอ้สำหรับเฒ่าแก่ได้
ผมก็ได้300
โอ้ได้300ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้3ใบตัวสั่น
บ่ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อใต้ดิน
300 โอ้
มาถึกทางเว็บ เพราะว่าขายทางเว็บ
โอ้ขายทั้งเว็บเดี๋ยวเอาทั้งเว็บเดี๋ยวผมสิโดนอีก
อ๋อทางนี้ขายกระซังเสียโป้เสียโป้ก็ดัง
เสียโป้ดัง
เสียโป้
อ๋อเลขนี้ได้มาจากวัดกุดแฮนบ่
ครับผม
ไปน้ำเพิ่นบ่นี่
ว่าผมจะไปวันที่27
27
ครับจะไปเอาอยู่
เสื้อบ่ว่างวดนี้คิดว่า
เสียบ่เสียขึ้นแล้วแต่ดวงครับ
แล้วแต่ดวงแต่ว่าไปแน่นอน
ครับผม ไป
วัดกุดแฮนี่ไปแน่นอน
ครับ ผมจะไปอีหลีวันที่27จะไปนอนขึ้นครับ
เอา
จะไปนอนขึ้นอยู่ เขาจะเอาวันที่28
เอาวันที่28
ครับหลวงพ่อไลน์มาบอกทางโทรศัพท์แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าโอนบัญชีเข้าของหลวงพ่อเรียบร้อย
อ๋อ
ทำบุญ
ทำบุญว่าไงทำบุญซอยวัดซอยวัด
เพราะว่าถูก
ถูก
แม่นถูกนะเพิ่นคือถูกน้อยถูกหลายก็เฮาซอยเพิ่นไปจังซี่แหม
อ๋อครับแต่ว่า28นี่ไปแท้เนาะ28นี่ไปแท้
27ครับ
27เออนั่นแหละครับเพิ่นเอาวันที่28
แม่น
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิให้งวดสุดท้ายนี่แม่นบ่
ผมก็บ่ฮู้ตัวนี้ก็แล้วแต่กับหลวงพ่อเพิ่นครับคันไปก็เขาบ่ถึงเพิ่นคือว่าญาติโยมไปหลายลูกศิษย์ลูกหาไปหลายจังซี่ก็
เขาบ่ถึงเลย
แม่นก็แล้วแต่ดวงวาสนา
แต่วาสนาเนาะแต่ว่าทุกวันนี้ในสิไปไหว้เพิ่น
แข่งหยังแข่งว่าได้ครับแข่งบุญวาสนานี่แข่งกันยากครับ แม่น แม่นบ่เสีย
งวดนี้มักตัวใดงวดนี้มักตัวใดครับเฒ่าแก่
งวดนี้บ้านในฮู้ครับก็แล้วแต่ดวงแต่บุญแต่กรรม
แต่ดวงแต่บุญแต่กรรม
แม่น
ซื้อไว้จักใบยังงวดนี้
ยังครับบ้านในฮอนมืออีกหลายมืออยู่
โอ้อีกหลายมืออยู่
แม่น
ถ้าเลขวัดกุดแฮอย่างเดียว
แม่น
โอ้ย
ความหวังความหวัง
ความหวังอ๋อความหวังของคนรวยเนาะ
แม่นสาธุ
โอ้สาธุนะครับนี่มันก็รอเลขวัดกุดแห่นะครับกุดแห่เดี๋ยวเจอกันได้เดี๋ยวผมอาจสิไปนี่อาจสิไปเจอกันอยู่วัดกุดแห่กันได้เด้นี่
แม่น เยี่ยมสุดยอดแล้วครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดกุดแห่ได้28
ไปพร้อมกันได้
อ๋อเว้าเป็นหูจักกันเนาะ
ครับฮู้จักกัน
โอ้เว้าไปเว้ามาคือยังคนอยู่ไกลกันนะครับ
ว้าย
เอาเดี๋ยวเจอกันที่วัดกุดแห่นะครับ28ถ้า
ลังเที่ยงว่าจะมา 30 ล้านเฮ็ดจังได๋เอา
เอา30 ล้าน โอ้ให้ผมนำเด้อ30 ล้าน
ผมก็ไปสร้างไอ้หยังก็ไอ้โบสถ์
อ๋อ
อยู่บ้านก็กำลังสร้างครับ
กำลังสร้างโบสถ์ก็ว่า
แม่น
ถ้าได้เลขวัดกุดแห่มากกว่านี้
ก็จะมาสร้างซอยเพิ่นอยู่
อ๋อสิมาสร้างโบสถ์
แม่น
เอานะครับ ทุกท่านนะครับ
สาธุ
สาธุนะครับ ก็ขอให้ถูกอีกนะครับสำหรับเลขวัดกุดแห่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่อุดรธานีนะครับ วันที่ 28 นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่บ่ขาดบ่เคลื่อนเนาะถ้าเกิดว่า
บ่ปันแปรบ่เปลี่ยน
เหตุบ่เปลี่ยนนี่เจอกันแน่นอน 28 ที่อุดรธานี
ไปไปไปครับ
ครับ ไปแน่นอน เจอกันแน่นอนนะครับ ผมก็จะไปนะครับ ถ้าว่ามีเงินค่าเติมน้ำมันรถไปแน่นอน
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน